ครับผมอันนี้ก็จะเป็นสวนไผ่ยักษน่านเนาะ ไผ่ยักษน่านนี้นะครับคือคือมันถ้าเราปลูกนะเราปลูกในที่ที่ว่าทั่วไปอากาศที่ร้อนแรงอย่างเงี้ยมันก็มันก็ลำพอพอได้นะ มันเป็นเป็นไม้ตระกูลใหญ่นะครับผม อย่างกับเนี้ยอ่าลำหนึ่งก็ประมาณหกนิ้วเจ็ดนิ้วเป็นอย่างน้อยนะ มันขึ้นได้ทุกที่ครับหกนิ้วเจ็ดนิ้วได้ได้สบายเลยครับผม เนี่ยครับผมลำไผ่ยักษน่านเนาะแต่ว่าข้อเขาจะแข็ง ไม้ตัวนี้จะช่วงโคนเขาอะ อ่าก็ก็หนาพอได้นะแต่ว่าช่วงปลายๆเขาอะจะค่อนข้างจะบาง ไผ่ยักษน่านเนี่ยเราเวลาเราจะเอามาใช้งานนี่นะครับ มันต้องเป็นไม้ที่ว่าอายุของเขาต้องสามปีขึ้นนะ ทำฟากทำอะไรพวกนี้ครับมันจะเหมาะครับผม นะครับ บางคนชื่นชอบนะเพราะว่าเวลาเราเลือกไม้ตัดไม้อันนี้จะเป็นไม้อ่อนนะครับเนี่ยไม้ไม้ของไม้ปีนี้นะครับเนี่ยจะมีแป้งอย่างเงี้ยเนาะ แป้งเขาเขาเขาจะมีอยู่อย่างเงี้ยแล้วก็ไม้เป็นปีที่สอง ถ้าเราจะตัดไม้ไผ่ยักษน่านเราต้องตัดเอาลำที่ว่าเขาเริ่มมีตะไคร่คู่เกาะ ไม้สามปีขึ้นไปนะสามปีสี่ปีห้าปีขึ้นไปแต่อันนี้เกินห้าปีแดงๆเงี้ยอันนี้เราเอามาทำพวกงานฟากงานอะไรมันจะได้ส่วนมากไม้ไผ่ยักษน่านนี่ผมก็จะใช้ในการตีฟากเนาะ ก็แผ่นหนึ่งนี่เขาก็ค่อนข้างจะจะใหญ่อยู่ครับผม นะครับไฟ ลำนี้ก็ยาวประมาณสักอ่ายี่สิบเมตรได้ครับผม แต่แต่ละลำแต่ละต้นนะเนาะ อ่ามันอยู่ที่ว่าคนชื่นชอบเพราะว่าไผ่ตัวนี้ปลายเขาจะส่วนปลายเขาเขาค่อนข้างจะบางโคนมาเขาเขาจะค่อนข้างจะหนาอย่างเงี้ยอย่างกับตัดทุกวันเนี้ยลำหนึ่งก็ขายอยู่ที่ประมาณสองร้อยกว่าบาทครับ ลำประมาณอ่าเนี่ยนะ ลำประมาณห้านิ้วหกนิ้วอย่างเงี้ย อ่าแล้วแล้วแต่พี่ๆเขาจะเอาไปใช้งานนะเนาะ สมมติตีฝ้าก็แผ่นหนึ่งห้าสิบบาทเจ็ดสิบบาทอย่างเงี้ยตีสดนะ แต่ถ้าเอาไปแช่น้ำยาแล้วก็เอาไปอีกราคาหนึ่งเงี้ย ส่วนนี้มีประมาณสัก หกสิบไร่ครับผม กับแปลงไผ่ยักษน่านแปลงนี้นะครับ เนี่ยช่วงนี้ก็เอาเป็นช่วง อ่าธันวาเนาะธันวาใบเขาก็จะเริ่มกาบเขาก็จะเริ่มหลุดมาอย่างเงี้ย เนี่ยกาบไผ่ยักษน่านนะ บางคนก็เอาไปทำหมวกทำนู่นทำนี่เนาะ อันนี้ก็จะเอาไป ใช้งานนี่ผมก็จะตัดตัดแล้วตีฟาก ตีฟากให้กับลูกค้าครับผม นี่เป็นไผ่สวนไผ่ไผ่ยักษน่านทั้งหมดเลยนะครับ เนี่ยครับผม ยาวถึงนู่นเลยครับ เดินเดินไม่ค่อยทั่วสวนนะเนี่ย อันนี้เป็นทางเข้าเวลาเรา จัดกระบวนการที่ว่าเราจะเอาทำแปลงไผ่เราต้องมีรถอย่างน้อยรถสิบล้อต้องเข้าต้องเข้าได้นะครับผม รถสิบล้อหกล้ออย่างเงี้ย เราเราต้องแปลงไผ่แปลงไผ่ทุกแปลงอ่ะก็ควรที่ว่าจะลำเอามาเอาเราเอามาเข้าในสวนได้แปลงนี้ปลูกถ้าเป็นไผ่ใหญ่นี่จะปลูกประมาณสี่คูณสี่เมตรนะครับ แต่ว่าเว้นช่องทางเข้านี่ประมาณห้าเมตร เพราะว่าไผ่นี่ต้นเขาจะสูงจะมันจะใหญ่เนาะ อันนี้ก็ตัดบางไผ่ตัวนี้เราสามารถแปลงได้เอาไปทั้งในในงานของภาคของหน่อได้เนาะ งานภาคของหน่อหน่อหน่อไม้ส้มหน่อไม้ดองอะไรได้ครับผมกับสวนไผ่ยักษ์